บุญเพ็งหีบเหล็ก นักโทษรายสุดท้ายที่ถูกประหารด้วยการตัดคอ โดยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนายบุญเพ็งก่อเหตุฆ่าหันศพอย่างโหดเหี้ยมถึงเจ็ดศพพื้นเพของนายบุญเพ็งมีพ่อเป็นชาวจีนและแม่เป็นคนลาว เกิดที่เมืองอุเทนมณฑลอุดร พออายุได้ห้าขวบได้ย้ายมาอาศัยอยู่กับญาติในย่านบางขุนพรหม อุปนิสัยของบุญเพ็งไม่ชอบทำงานแต่สนใจในวิชาอาคมและไสยศาสตร์ อีกทั้งมีความเชื่อเรื่องหมอดู ทุกครั้งที่เขาลงมือฆ่า เขาใช้ของมีคมสังหารเหยื่อแล้วหั่นศพก่อนนำศพใส่หีบเหล็กถ่วงน้ำภายหลังต่อมาบุญเพ็งเป็นนักโทษประหารชีวิตคนสุดท้ายที่ถูกสังหารโดยการตัดคอซึ่งมีการเล่าต่อกันมาว่าในตอนแรกขณะที่ประหาร เพชฌฆาตไม่สามารถตัดคอเขาได้เนื่องจากความแก่กล้าในคาถาอาคม อย่างไรก็ตามศพฝังอยู่ที่ป่าช้าและทำพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดภาษี เขตวัฒนาริมคลองแสนแสบ ปัจจุบันมีศาลบูชาบุญเพ็ง ซึ่งบุคคลในวัดจะเรียกบุญเพ็งว่า ลุงบุญเพ็ง และยังเชื่อว่าหีบเหล็กทั้งเจ็ดใบนั้นถูกฝังอยู่ใต้ศาลที่วัด สามารถติดตามต่อได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช